สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ช่างถ่ายรูป ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า ช่างถ่ายรูป วันนี้เป็นวันอาทิตย์ บูอีกเก๋งของดร.ดิเรก ได้พาสี่สหายตระเวนไปรอบพระนคร ผลาญน้ำมันกันเล่นตามประสาคนมั่งมี ที่ไม่รู้ว่าจะเอาเงินไปทำอะไร เจ้าแห้วขับรถไปตามถนนสายต่างๆ กิมหงวนได้ถือโอกาสแวะตรวจงานตามโรงเลื่อย โรงสี โรงรับจำนำ ร้านขายเครื่องทองรูปพรรณ กระทั่งร้านดัดผม หรือร้านตัดผม ซึ่งกิมหงวนมีอยู่มากมาย คนที่มีเงินอยู่แล้ว ไม่ว่าจะทำอะไร มันก็เกิดเป็นมรรคผลเสมอ กิมหงวนเที่ยวเซ้งตึกแถวที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง เปิดร้านค้าขึ้น แล้วส่งคนของเขาไปดำเนินงานในความอำนวยการของเขา ทุกๆแห่งมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง เนื่องจากเสี่ยหงวนทุ่มเททุนโดยไม่ต้องอั้นนั่นเอง ขณะนี้ บูอีกเก๋งกำลังแล่นมาตามถนนเจริญกรุง และเพิ่งผ่านสี่แยก SAB ไปเพียงเล็กน้อย กระทาชายนายหนึ่งเดินเก้ๆกังๆอยู่กลางถนน เจ้าแห้วเอื้อมมือกดแตรไฟฟ้าพิเศษทันที เสียงแตรดังเป็นเสียงคน แต่ดังกว่าหลายสิบเท่า
เฮ้ย
กระทาชายผู้นั้นสะดุ้งเฮือก เพ่นแผลวเข้าไปยืนชิดขอบถนน หันมาทำตาเขียว จ้องหน้าเจ้าแห้ว แล้วตะโกนขึ้นอย่างเดือดดาล
ไอ้บ้า
เจ้าแห้วยักคิ้วแผลบ เอื้อมมือกดแตรอีกปุ่มหนึ่ง
บ้าก็ได้นั่งบูอีก
พลนิกรกิมหงวนสะดุ้งโหยง มองดูในแพทย์หนุ่มเป็นตาเดียว แตรเสียงเนี่ย ไม่เคยได้ยินนี่วะ พลพูดยิ้มยิ้ม ดร.ดิเรกยักคิ้วแผลบ
การประดิษฐ์เสียงนี้ขึ้นเมื่อวานนี้เอง เอาไว้ทะเลาะกับคนเดินถนน เพราะวันหนึ่งวันหนึ่งถูกด่าว่าไอ้บ้าตั้งหลายครั้ง
สามสหายหัวเราะลั่น บูอีกเก๋งคันงาม แล่นผ่านโรงภาพยนตร์แคปิตอลไปเพียงเล็กน้อย อาเสียก็ยกมือตบหลังเจ้าแห้ว
เฮ้ย แวะร้านถ่ายรูปสักประเดี๋ยวเว้ย ไม่ได้มาตรวจดูความเรียบร้อยเกือบเดือนแล้ว
เจ้าแห้วผ่อนคันน้ำมันรถให้รถแล่นช้าลง และบูอิกก็หยุดนิ่งฝั่งตรงข้ามกับร้านถ่ายรูปสงวนศิลป์ สี่สหายและเจ้าแห้วพากันลงมาจากรถ เดินข้ามฟากเข้าไปในร้านถ่ายรูปของเสี่ยหงวน ผู้จัดการร้านซึ่งเป็นชาวจีนอายุในวัยกลางคน รูปร่างอ้วนเตี้ย ได้กระวีกระวาดออกมาจากหลังร้านทำการต้อนรับเจ้านายของเขาและสามสหายอย่างนอบน้อม อาเซียกับผู้จัดการร้านสนทนาโต้ตอบกันภาษาแต้จิ๋วเสียงลั่นไปหมด จีเฮียซีอาเซียจอบ่อลาย ผู้จัดการถามยิ้มยิ้ม อัวบ่มีไกด์ไม่ใครว่างเว้ย ผู้จัดการเปลี่ยนสายตามาที่นิกรแล้วกล่าวถาม หรือเจียบวย นิกรสะดุ้งลืมตาโพลง ฮ่อมีอะไรกินเอามาสิเฮีย ไม่เป็นไรไม่ต้องเกรงใจอัวหรอก ผู้จัดการร้านถ่ายรูปอมยิ้ม หรืออายเจียมีไก โอเคได้ทุกอย่าง อาเสียยกมือเท้าสะเอวมองดูหน้านิกรแล้วกล่าวถามเบาๆไซเจียอึมเจีย นิกรยักคิ้วแผลบ ฮ่อ และเขาก็สะดุ้ง เฮ้ยไม่เอาเว้ย น้อยแน่จะให้เป็นเกาซะแล้วไหมล่ะ ทันใดนั้นการสนทนาต้องสิ้นสุดลงชั่วขณะ เพราะมีสุภาพสตรีรูปร่างแน่งน้อยและขนาดตุ่มสามโคกสองคนแต่งกายอย่างนำสมัย พากันเดินเข้ามาในร้านถ่ายรูป สายตาของสี่สหายต่างจ้องเขม็งไปยังร่างของหญิงสาวร่างแน่งน้อยด้วยความสนใจในความงามของหล่อน ซึ่งยากที่จะหาใครเปรียบเหมือน My God นายแพทย์หนุ่มครางเบาๆนิกรปราดเข้าไปต้อนรับหล่อนก้มศีรษะโค้งคำนับแบบสเปน สวัสดีขอรับ คุณต้องการถ่ายรูปหรือครับ แม่ไหกระเทียมต่อขาตอบแทน
ข้อ
อุ๊ย นิกรร้องเสียงแหลม เสียใจเป็นอันขาดครับผมไม่ได้พูดกับคุณ แม่อึ่งอ่างทำตาเขียว
เอ๊ะ ก็มันเนี่ยเป็นลูกสาวฉันนี่ยะ
นิกรกลืนน้ำลายเอือกเปลี่ยนสีหน้าเป็นยิ้มแย้มแจ่มใสทันที อ๋อ ถ้าอย่างนั้นเชิญคุณแม่นั่งสิครับ
ทะลึ่ง
หล่อนตวาดแวด
อย่ามาทำประจบเรียกคุณแม่หน่อยเลย
กิมหงวนเข้ามายกมือไหว้ ประธานโทษคุณนายอย่าถือสาเขาเลยครับ เขาเพิ่งมาจากโรงพยาบาลเมื่อวานนี้เอง ยังไม่สู้จะเรียบร้อยครับ คุณนายโอ่งยิ้มออกมาได้
คุณเป็นผู้จัดการร้านนี้ใช่ไหม
ครับครับถูกแล้วผมเป็นผู้จัดการ นิกรพูดเสริมขึ้น ผมเป็นช่างภาพครับ อึ่งอ่างหัวเราะเห็นเหงือกสีเขียวขจีและฟันเขยิน
คุณถ่ายได้เหรอคะ
อ๋อชำนาญครับ ทั้งถ่ายทั้งล้างหมดจดแน่ไปเลย หญิงสาวซึ่งเป็นธิดาของคุณนายโอ่งยิ้มและทำตาหวานให้นายพัชราภรณ์ ดิฉันอยากจะถ่ายขนาดโปสการ์ดสักหนึ่งโหลคิดราคายังไงคะ พลเริ่มบทบาทเจ้าชู้ทันที
โหลละ30 บาทเท่านั้นแหละครับ ร้านของเราคิดราคาย่อมเยาวกว่าที่อื่น เชิญขึ้นข้างบนสิครับ
คุณนายโอ่งทำท่าออซ้อนายพัชราภรณ์บ้าง
ดิฉันอยากจะถ่ายบ้างแต่อยากจะได้โตกว่าโปสการ์ด
นิกรหัวเราะฮือฮือฮะ สำหรับคุณนายต้องใช้ฟิล์มพิเศษครับ คือกว้าง12นิ้วสูง3นิ้ว เพราะส่วนเอวของคุณนายกางมากไปหน่อย คุณนายโอ่งค้อนประหลับประเหลือก ดร.ดิเรกพูดขึ้นดังๆ
เฮ้ ไม่มีใครพูดกับฝรั่งบ้างเลย ฝรั่งเปรี้ยวปากเต็มทนแล้ว ว้าย
คุณนายโอ่งร้องขึ้นดังๆทำหน้าตื่นๆมองดูนายพัชราภรณ์
คนนี้ใครกัน
พลหัวเราะ
เขาเป็นนายแพทย์ครับเพื่อนของผมเองแต่ใช้ความคิดมากเกินไปเลยคุ้มดีคุ้มร้าย อย่าถือสาเลยครับ โอ้ อย่างนั้นเหรอคะ โถ น่าสงสารยังหนุ่มยังแน่น
สี่สหายต่างพาคุณนายโอ่งกับธิดาของท่านขึ้นบันไดไปชั้นบน ชายกลางคนซึ่งเป็นช่างถ่ายรูปและผู้จัดการร้านสงวนศิลป์ยกมือเกาศีรษะแกรกๆมีทีท่าเหมือนกับจะปวดศีรษะ สี่สหายนำสองแม่ลูกขึ้นชั้นบนและเชิญให้นั่งบนเก้าอี้ นิกรหายเข้าไปในห้องมืด สักครู่หนึ่งก็ถือกระจกสำหรับถ่ายรูปเดินออกมาแล้วกล่าวถามหญิงสาว
คุณต้องการถ่ายขนาดกี่นิ้วครับ
ขนาดโปสการ์ดค่ะ
อ๋อ เชิญไปนั่งสิครับ ประทานโทษ คุณชื่ออะไรครับ
หล่อนแสดงสีหน้าไม่สู้พอใจเท่าใดนัก
ไม่เห็นจำเป็นอะไรที่คุณจะต้องมาถามชื่อฉัน และก็ไม่มีความจำเป็นด้วยที่ฉันจะต้องบอกคุณ
นั่นน่ะสิครับ นิกรพูดยิ้มยิ้ม ก่อนที่ใครจะพูดอะไรกันอีกเจ้าแห้วก็วิ่งกระหืดกระหอบขึ้นบันไดมาชั้นบนตรงเข้ามาหาในการุณวงศ์ รับประทานมีคนมาถ่ายรูปอีก2คนขอรับ นิกรขมวดคิ้วย่น
ผู้หญิงหรือผู้ชายวะ
รับประทานดูเหมือนจะผู้ชายขอรับ แต่งสากลไว้หนวดซะด้วย นิกรตวาดแวด
เอ็งลงไปบอกเขา ร้านนี้ถ่ายแต่เฉพาะผู้หญิงเท่านั้น ผู้ชายอยากถ่ายไปถ่ายที่ร้านอื่น
รับประทาน เจ้าแห้วพูดเสียงหัวเราะเดินอมยิ้มลอยหน้าเฉิบเฉิบลงบันไดไปชั้นล่าง สี่สหายร่วมมือกันทำการถ่ายรูป หญิงสาวนั่งเด่นอยู่บนเก้าอี้หน้ากล้อง นิกรคลี่ผ้าสักหลาดดำคลุมศีรษะ โก้งโค้งมองดูภาพของหล่อนเบื้องหลังกล้อง กิมหงวนวิ่งเข้าไปหาหล่อน ยกมือจับคางหล่อนให้เงยขึ้น เงยหน้านิดครับ แหม แก้มคุณนุ่มจัง
ว้าย
คุณนายโอ่งซึ่งนั่งอยู่บนม้ายาวร้องสุดเสียง
ทำไมมาหลอกแต่อ่างลูกสาวฉันยะ
กิมหงวนมองดูคุณนายโอ่งอย่างเคืองๆผมเป็นช่าง ผมก็ต้องจัดท่าทางให้คนถ่าย ประเดี๋ยวถ่ายไปหน้าตาเป็นหมาจู ก็จะมาต่อว่าผมเท่านั้นแหละ คุณนายหน้างอเหมือนม้าหมากรุก
ที่อื่นฉันเห็นมีช่างถ่ายภาพเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่ร้านเนี้ยมีตั้ง 4-5 คน ดูรุ่มร่ามเหลือเกิน ดูอย่างเงี้ยไปถ่ายร้านอื่นดีกว่า
เฮ้อ นิกรเอตโรบ่นกระปอดกระแปดไปได้
เอ๊ะ
คุณนายโอ่งอุทาน
อวดดียังไงมาตวาดฉัน
นิกรหันมาพยักหน้ากับนายแพทย์หนุ่ม ยายอึงอ่างเนี่ยชอบกล
วาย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 อ้าย
คุณนายร้องสุดเสียงผุดลุกขึ้นยืน
แกเลวมากมาว่าฉันบ้า คนระยำคนเลวไม่มีมารยาท ช่างถ่ายรูปบ้าบอปากยาวเหมือนหมา
นิกรหัวเราะ <laughs> มาเทศหรือมาไทยครับ คุณนายเจ้าเนื้อสามชั้นเดินเข้ามาหาธิดาของท่าน
สมศรีกลับเถอะลูกไปถ่ายที่ร้านอื่น ร้านบ้าๆพันเนี้ยแม่ชังน้ำหน้าเหลือเกิน มีแต่ช่างกุ้ยกุ้ยทั้งนั้น นอกจากพ่อคนนั้นคนเดียว
แล้วหล่อนก็ทำหูทำตากระชดกระช้อยกับพลอีก กิมหงวนหัวรอกาก ระวังจะขึ้นต้นงิ้วนะโว้ย คุณนายโอ่งหันมาทำตาเขียว
ทำไมจะต้องขึ้นจ๊ะถ้าหากว่าฉันโอเค ฉันเป็นแม่ม่ายยะ
โธ่ นิกรคราง หนูเป็นม่ายมากี่ปีแล้วจ๊ะบอกนาสิ คราวนี้คุณนายโอ่งโมโหจนหน้าเขียว
บ้าไอ้บ้า
หล่อนเอตโรฉุดแขนสมศรีให้ลุกจากเก้าอี้พาเดินตุปัดตุป่องลงบันไดไปชั้นล่างอย่างหัวเสีย เสียงวัตถุหนักๆกลิ้งลงไปตามชั้นบันได อาเสี่ยวิ่งมาชะโงกหน้ามองดูแล้วหันมายิ้มกับเพื่อนเกลอทั้งสาม ออกก้อยเว้ย <laughs> นึกว่าออกหัวซะอีก เสียงหัวเราะดังขึ้นอย่างครื้นเครง เรื่องราวของช่างถ่ายรูปก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ